ลูกเสือทั้งหลายนะคะที่จะได้ให้องค์ประธานได้ทอดพระเนตร มีนักแสดงร่วมกัน จำนวน 220 ท่านค่ะ
เชิญชมค่ะ
อาศิรวาทราชสดุดี ศรีกษัตริย์ ทรงสืบรัชชัชวาลเปี่ยมการ สมัย บรมราชาภิเษก เกริกเกรียงไกร ทศมา ภูวนายมิ่งใจ ประชา วโรกาส มิ่ง มงคล ดลสยาม เถิดพระนามแส่ซองกองเว พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้า จอมราชา พระเมตตาโอบเอื้อเกื้อปวง ชน ของ พระไตรรัตนา มาประสิทธิ์ ปวงเทวาสารทิศ นิมิต พร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฤทธิไกร ในสกล บันดาลดล ขัตติยวงศ์ ทรงพระ เจริญ
แดนดินถิ่นไทย มันคงอยู่ในยุคของโลกใหม่ ราชาอีกองค์ ผู้ทรงนำสยามให้ก้าวไป มหาวชิราลงกรณ์ ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องของชน ล้อมรวมใจ ทรงดำเนินติดดิน รู้ความเหนื่อยก็เหมือนเช่นใครๆทรงงานอดทน เพื่อปวงชน ภาระนั้นมากมาย เหมือนที่ทรงสัญญา จะทำเพื่อมวลประชาได้อยู่ดี จะอุทิศกำลังที่มี ทั้งใจกาย หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจ ไทยเป็นหนึ่งร่วมกัน นี่คือศูนย์รวมดวงใจไทยเป็นหนึ่งร่วมกัน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทนทำด้วยสองมือและจิต ใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
ลูกเสือ จัดแถว
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงที่มีชื่อว่าใต้ร่มพระบารมีจักรีเกริกฟ้าปวงประชาร่มเย็นนะคะ มีทั้ง3องค์ด้วยกันนะคะแล้วก็มีความ สวยงามรวมทั้งมีเรื่องของจิตอาสาเข้ามาด้วยน่ารักมากๆทีเดียวค่ะ